เฮ้ยสองคนนี่ทำอะไรกันน่ะผิดปกติชะมัดเลย
เป็นไงบ้างอ่ะเนี่ยสวยหรือยังอ่ะ
ก็สวยแล้วล่ะนะพี่ฝนนะ
จริงเหรอ
นี่ไม่ฟังฉันกันบ้างเลยเนี่ยอะไรกันเนี่ยโบดูดิสองคนนี่ไม่สนใจเราแล้วอะ บู
พี่เอกก็หล่อนะเนี่ย
โอ้ขอบคุณนะ
เดี๋ยวก่อน สวยยังสวยยังขอบอกว่าสวยมากเลยตอนเนี้ย
สวยแล้วสวยมากเลยนะเอาที่คาดผมอะไรมาติดเนี่ย
ที่คาดผมที่ไหนเล่านี่มันกิ๊บติดผมต่างหาก
อ๋อกิ๊บติดผมเหรอโอ้สวยจังเลยนะ
ใช่แล้ว อ๋อพี่เอกวันนี้ก็ใส่เสื้อสีชมพูมาล้อหล่อนะ
โบฉันชักหมันไส้แล้วอะ
หมันไส้อะไรปุ๊กปิ๊ก
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ดีๆก็แต่งตัวแบบนี้แล้วมาชมกันเอง
เอ้าทำไมอะไม่ได้หรอ
อ้าวชมกันไม่ได้เหรอปุ๊กปิ๊ก
แค่นี้เองเพราะว่ามีใครชมและชมกันเองแค่นี้แหละพอแล้ว
ฮะต้องชมกันเอง
<laughs> อยากจะบอกว่าเดือนนี้เดือนกุมภาแล้วไง
อ๋อใกล้วันมาฆะแล้วนั่นเอง
ใช่แล้วปะโถเอ้ยวาเลนไทน์
เออมันก็วันมาฆะก็อยู่เดือนนี้
<laughs> นั่นแหละอยากจะบอกว่าเนี่ยเดือนนี้เดือนกุมภาใกล้วาเลนไทน์แล้วก็นึกขึ้นได้
นึกขึ้นได้ว่า
ว่าตอนนั้นน่ะตอนที่เราเป็นเด็กๆอ่ะเราปั่นจักรยานไปตามหาผีที่บ้านรูปหัวใจอ่ะ
อ๋อ
จำได้เปล่าอ่ะ
จำได้แม่นเลยอะฉันจำได้
จำได้ว่าอะไร
จำได้ว่าหนี
หนีทำไมอ่ะ
กลับมาหัวซุกหัวซุน
<laughs> จะหนีทำไมก็คราวที่แล้วอ่ะไม่ใช่ผีสักหน่อย
ก็ใช่ไงเราตกใจเราหนีกันไง
นั่นแหละเป็นคุณยายคนสวยคนนั้นน่ะ
ใช่แล้วคุณยายอ่ะที่เขาเป็นแฟนกับพี่ของผอ.อ่ะ
ใช่แล้วว่าทุกคนจำได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวกลับไปดูก่อนก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวฉันกลับไปดูก่อนก็ได้
เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาเขาเพราะว่าเราไม่ได้เจอเขามานานมากแล้วอ่ะ
เอาแล้วเขายังจะอยู่ใช่ไหมเราโตแล้วอ่ะ
เขายังอยู่แน่นอนเลย
เออพี่เอกหมายถึงเขายังอยู่ที่เดิมใช่ไหม
เขาต้องอยู่ที่เดิมหรือไม่เขาไปอยู่ที่เดิมให้เขาไปไหนเล่าปะโท
อ๋ออ๋อไม่ใช่คนละอยู่กันนะอยู่เดียวกันนะ
<laughs> อยู่เดียวกันอยู่เดียวกันพวกเบ้งนั่นนายทำอะไร
ฉันก็ขับรถไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ไงพอเราจะไปบ้านรูปหัวใจปุ๊บใช่ไหมเส้นทางหัวใจมาปั๊บเลยเนี่ย
แล้วใครเอารถมาจอดตรงนี้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
อ๋อนี่ไงนัดคนสำคัญเอาไว้
โอ้ยใครก็ได้ช่วยหยุดรถฉันที
นายก็หยุดก่อนนี่ไงจูงมือไว้เลย
โอ้ thank you
ผอ.คะผอ.
ใครมาเรียกเราเนี่ย
อ้าวนี่ไงที่นัดกันเอาไว้ไงคะ
ฮะอ้าว
จำไม่ได้หรอ
อ้าวเหรอ
<laughs> ที่นัดกันเอาไว้ไงที่จะไปหาคุณยายคนนั้นน่ะที่เป็นแฟนของพี่ผอ.อ่ะ
เอ้าโอ้โหลืมเลยเนี่ย
เอ้าก็เป็นคนเอาจักรยานมาวางไว้ข้างหน้าโรงเรียนเองไม่ใช่หรอ
บู
อ้าวไม่ใช่ผอ.เหรอ
ผอ.ไม่ได้มาวางสักหน่อย
อ้าวแล้วใครอ่ะ
ข้างในนั่นละมั้งไปดูสิ
งั้นเอาเป็นว่าเราลองไปถามข้างในก่อนดีกว่าเผื่อเขาเอาจุกรยานมาเขาจะใช้อะไรหรือเปล่าอะนะ
แมน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใช่ลืมไปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราไปกันตั้งหลายคนน่ะ
ไปกันยกห้องเลยผอ.จำได้
ไปกันยกห้องที่ไหนล่ะคะผอ.ไปกันแค่เพื่อนเราบางคนแค่นั้นเองโดยเฉพาะ
จำได้เลยว่าไปถึงแล้วก็มาวุ่นวายที่โรงเรียนผอ.ตกใจหมดเลย
นี่ไงโดยเฉพาะเพื่อนนี่ไงหัวหน้าห้องอ่ะ
โอ้หัวหน้าห้องแต่งชุดจัดเต็มมาเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วเห็นเธอบอกว่าวันนี้จะไปบ้านรูปหัวใจฉันก็เลยอยากจะใส่สีชมพูขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
แล้วคนอื่นใส่ชุดนักเรียนเฉย
เอาหน้างั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเธอไปชวนเพื่อนเราที่ไปคราวที่แล้วไปด้วยกันเถอะนะ
เฮ้ยยองฮีเราจะไปบ้านคุณยายรูปหัวใจกันน่ะ
นี่ไงชวนเรียบร้อยแล้วอ่ะมาครบทุกคน
มาครบทุกคนแล้วนี่เปลี่ยนชุดกันด้วยเนี่ย
ใช่แล้วถ้าไม่เปลี่ยนชุดเราจะขับรถกันลำบากมากเลย
นี่เราต้องเปลี่ยนเพื่อใส่ชุดเซ็ตให้เหมือนกันด้วยเนี่ยนะ
ถูกต้องนี่พวกเธอเนี่ยฉันจองจุกกุยานมาให้เรียบร้อยแล้วนะ
ทำไมพี่เอกนึกถึงแก๊งชมพู
<laughs> แก๊งชมพูไหนอ่ะ
แก๊งชมพู3คนที่ไปไหนมาไหนก็มีแต่เรื่องในช่องพี่เอกอะ
มันมีแต่เรื่องทั้งนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วอ่ะ
โอ้แต่คราวนี้เราไปไม่มีเรื่องแน่นอน
อันนี้ชมพูฟ้าแล้วกันนะ
ใช่ใช่อันนั้นชมพูอะไรอ่ะ
ชมพูชมพู
อ๋อชมพูชมพูมาเร็วเข้านี่ไง รูปหัวใจเนี่ยขึ้นไปจนถึงบ้านเลยอะขอบอก
ทำไมไม่ไปรถยนต์นะฉันขี้เกียจปั่นน่ะ
มันไปไม่หมดไงพวกปิ๊กบ้านเราไม่มีรถ10 ล้อ
โธ่เอ้ย
ถ้ามีรถ10 ล้อนะฉันจะพาไปเลยอะขอบอก
แล้วจะให้ฉันไปขึ้นรถ10 ล้อทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยนี่ไง ถ้าจำไม่ผิดเราจะต้องตามหัวใจไปใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว
แล้วหัวใจอยู่ตรงไหนอ่ะ
เลี้ยวซ้ายเลยพี่ฝน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี้ใช่เปล่า
เลี้ยวซ้ายไปขึ้นภูเขาตามพ่ออมาที่เร็วเข้า
อ๋อทางนี้นี่เองถ้าเรามากลางวันก็ดีนะ
ทำไมหรอ
เมื่อตอนนั้นน่ะเรามากันตอนกลางคืนน่ะมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
แต่ตอนนั้นน่ะพี่ฝนเป็นคนพามาไม่ใช่หรอ
เอาเหรอ
ใช่แล้ว
<laughs> เอาเหรอจำไม่ได้แล้ว
ยังมีกล้องที่โบ้เป็นนี่เลยเป็นหลักฐานที่สำคัญ
จริงเหรอแล้วเราเจออะไรที่มันแปลกๆมั่งไหมอ่ะ
ไม่เจอเจอแต่คุณยาย
เจอแต่คุณยายงั้นเหรอ
ที่แปลกสุดในคลิปก็พี่ของผอ.นั่นแหละครับทำไมถึงไม่เห็นหน้าเขาล่ะ
อ๋อ ใช่จะว่าไป ไม่เห็นหน้าจริงๆด้วยนะเนี่ย
เขาไม่ยอมให้เราเห็นหน้า
นี่เธอหล่อฉันด้วยนะกระโปรงฉันมันยาวเกินไปนะเมื่อกี้ติดเข้าไปในโซ่แล้วอะ
นี่เอากางเกงให้ฉันใส่ทำไมอะปั่นยากนะนี่อากาศร้อนนะ
เอาแล้วเธอไม่ใส่กางเกงแล้วเธอจะใส่อะไรมาแล้วยองฮี
ฉันก็ใส่กระโปรงเหมือนเดิมไม่ได้หรอ
ไม่ได้หรอกใส่กระโปรงมาปั่นจุกกุยานเดี๋ยวโป๊เอานะ
ไม่เป็นไรฉันปั่นอยู่ข้างหลัง
มาเร็วๆเข้านี่อย่าเรื่องมากเลยนะเนี่ย
โอ้โหนี่แล้วทำไมฉันเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าเธอเอาผู้หญิงไปย้อมผมสีชมพูมาทำไมเนี่ย
<laughs> เอ้า ใกล้วันในนี้แล้วไงอะไรนะวันอะไรนะ
วันมาฆบูชาน่ะเหรอ
วันวาเลนไทน์
อ๋อวันมาวันมาเวนเลน <laughs> วันวาเลนไทน์
<laughs>
ลิ้นพันกัน
ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วก็เป็นสีชมพูหน่อย
โอ้เอา
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วกระโปรงติดเหรอ
ทำไงดีอะกระโปรงติดล้อไปซะแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวเราไปช่วยกันแงะข้างทางตรงนี้ก็แล้วกันนะ
ทนเอาหน่อยนะครับท่านหัวหน้า
กว่าจะออกมาได้เกือบแย่แน่เธอ
โอ้แล้วทำไมถึงมาเป็นชุดกระโปรงอยู่คนเดียว
ก็ฉันอยากจะใส่กระโปรงเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะทุกทีฉันใส่กระโปรงอะไรก็ไม่รู้อะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปบนภูเขาก็น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะนะ
แล้วดูยองฮีกับหัวหน้าเดี๋ยวทำไมปั่นไปปั่นกลับปั่นกลับปั่นไป
เขาปั่นแข่งกันไงสองคนนี้เขาไม่ยอม
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอพี่ฝนเลยแล้ว
เอาเลยแล้วเหรอ
เลยแล้ว
เอาแล้วมันต้องเข้าทางไหนอะ
ต้องเข้าทางขวาเลยมาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อต้องเข้าตรงนี้นี่เองเฮ้ยเดี๋ยว ถ้าจำไม่ผิด ข้างหน้านั้นจะมี แก๊งอะไรนะ
เป็นแก๊งกีกี้นะ
แก๊งกีกี้เหรอ
ใช่แล้วแต่พวกนั้นเขาไม่ยุ่งกับใคร
เขาไม่ยุ่งกับใครจริงเหรอ
ถ้าไม่มีใครไปยุ่งกับเขา
ถ้าไม่มีใครไปยุ่งกับเขาเขาก็จะไม่ยุ่งกับใครเนี่ยน่าจะจำไม่ผิดอยู่ตรงนี้
ใช่แล้วอยู่ตรงนั้นแหละทำไมพูดไปพูดมาสับสนเหลือเกิน
แน่นอน <laughs> พักนี้ทำงานเยอะไปหน่อยทุกคน
อ้าวงั้นเราต้องหยุดทำงานกันแล้วอย่างนี้
ไม่ได้ต้องทำงานต่อไป
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเฮ้ยเขากำลังออกกำลังกายอ่ะ
เขาออกกำลังกายร่างกายจะได้แข็งแรงเราต้องไปออกกำลังกายกันบ้าง
ใช่แล้วเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันดีกว่า
โอ้โหออกกำลังกายตอนไหนอะตีสองอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะว่าไปเนี่ยปั่นจักรยานก็ออกกำลังกายแล้วนะเนี่ยทุกคน
ปั่นไปปั่นในนี้ก็ปั่นไป
มาเร็วๆเข้า
เฮ้ยถึงยังเนี่ยไม่ไกลแท้
ใกล้ถึงแล้วนั่นไงพี่ฝนเห็นบ้านสีชมพูเฮ้ยทำไมไม่เหมือนเดิมอ่ะ
นั่นน่ะสิฉันจำได้นะว่าไม่ได้เป็นแบบนี้หรือเขารีโนเวท
รีโนเวทใหม่ก็เหรอ
นั่นน่ะสิสงสัยจะรีโนเวท
ไหนไหน ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยดีกว่า
จริงด้วยนะพี่ฝนรู้สึก
โอ้โห
สีเขาจะเปลี่ยนไหมหรือเปล่า
พ่อสีสวยมากเลยนะเนี่ย
มีอะไรอยู่ข้างหน้าด้วยอะ
นั่นไงเดี๋ยวโอ้คุณป้า
โอ้โห
โอ้ยยังเหมือนเดิมเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ
โอ้ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนตั้งนานยังสวยเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะฉันก็สวยอย่างนี้ประจำทุกวันแหละ
<laughs> เดี๋ยวก่อน แล้วคุณลุงคุณคนนั้นเขาไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอคะ
อ๋อเขาเป็นคนขี้อาย
เขาเป็นคนขี้อาย
ใช่
โอ้อย่างนี้นี่เองวันนี้พวกเรามาเยี่ยมกันนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะบ้านคุณป้ารีโนเวทใหม่เหรอคะ
อ๋อใช่จ้ะจัดให้เข้ากับบรรยากาศชีวิตคู่
โอ้ โหน่ารักจังเลย
อะไรเหรอพี่ฝน
ขำ
ขำคุณป้าเขาทำไมอ่ะ
เขาน่ารักไง
โอ้ขอบคุณนะคะคำก็น่ารักสองคำก็น่ารักโอ้ปลื้ม
งั้นเดี๋ยววันนี้คุณป้าเลี้ยงข้าวพวกหนูหน่อยนะคะ
โอ้นอกจากข้าวแล้วยังมีอย่างอื่นด้วยนะคะ
เลี้ยงอะไรดีอะคะ
หัวไชเท้าปลูกเองเนี่ยค่ะ
หัวไชเท้าปลูกเองโอ้โหเยอะชะมัดเลยนะเนี่ย
ใช่ดองไว้เป็นไร่เลย
นี่ทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้วโอ้โห
หล่อฉันด้วยสิเธอ
ช่วยหยุดรถให้ฉันที
ไหนก็ลงมาสิปุ๊กปิ๊ก
ลงไม่ได้กลัวว่าลงแล้วจะหล่น
ไม่หล่นหรอกโอ้โห บ้านรีโนเวทปรับปรุงใหม่อย่างสวยเลยอะ
ใช่ค่ะพอดีพื้นที่น้อยข้างบนเลยปลูกผักไฮโดรโปนิกด้วย
แล้วทำไมเหมือนชีวิตจริงเลย
ปลูกผักไฮโดรโปนิกด้านบนนะคะอันนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้ข้างล่างเป็นหัวไชเท้านะคะ
อ๋อเป็นหัวไชเท้าอุ้ยนี่เหมือนแครอทเลยอะ
เหมือนจริงๆแต่ว่าข้างล่างเป็นหัวไชเท้าค่ะ
โอ้สวยมากเลยแสดงว่าหัวไชเท้าข้างล่างนี่จะต้องหัวใหญ่มากแน่นอนใช่เปล่าคะ
บางทีก็ดึงขึ้นมาแล้วไม่มีหัวเหมือนกันค่ะ
โอ้โห
น่าจะปลูกผิดน่ะ
อ๋อตกลงว่าอันนี้หัวไชเท้าแน่ใจหรือเปล่า
แน่ใจค่ะปลูกไว้เยอะๆเอาไว้ทำอะไรนะกิมจิ
โอ้ เอาไว้ทำไอ้นี่ อ๋อกิมจิกิมจิอร่อยอร่อยทุกคน
กิมจินี่เป็นอาหารอะไรอ่ะ
อาหารเกาหลี
อ๋อเหรอ
อืมใช่แล้ว
โอ้ไม่ใช่อาหารคาวนะ
อืมอะไรของคุณป้า
เป็นอาหารคาวหรืออาหารหวานนี่ไปเกาหลีเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห บ้านหลังใหญ่สวยมากๆเลยอะ
นี่พี่เอกพูดมั่งได้ยังอ่ะ
ได้แล้ว
เออบ้านสวยมากเลยนะ
เดี๋ยวขอขึ้นไปดูข้างบนหน่อยว่ามีดอกโคลเวอร์ด้วย
โอ้บ้านดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
โอ้สวยมากๆเลยน่าอยู่จัดๆเลยอะ
เออพี่ผมเขาก็ยังไม่คุยเหมือนเดิมเหรอเป็นคนเงียบๆเนาะ
ว่าแต่หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะเนี่ย
เขาไปทำอย่างอื่นแล้วค่ะน่าจะไปขุดหัวไชเท้าอยู่ข้างล่างอะค่ะ
<laughs> คุณป้านี่น่ารักจังเลยโอ้โห ห้องครัวแบบอย่างใหญ่เลยอะ
ค่ะข้างหลังนั่นเป็นสมุดหนังสือสำหรับทำอาหารนะคะ
โอ้สำหรับทำอาหาร
ฉันกลัวจะจำเจอะค่ะก็เลยต้องซื้อหนังสือมาสำหรับทำอาหารเป็นตำราทำอาหารนะคะ
ดีจังเลยนะคะอยู่บนนี้บรรยากาศดีดี
ดีค่ะที่นี่เรากินแบบเป็นธัญพืชล้วนๆเลยค่ะ
โอ้มีหน้าละคุณป้าถึงได้ไม่เปลี่ยนไปเลยนะคะ
ใช่แล้วหัวไชเท้าผัดหัวไชเท้าดองหัวไชเท้ากิมจิหัวไชเท้าต้มหัวไชเท้าตุ๋น
โอ้สุดยอดไปเลยนะคะคุณป้า
ค่ะวันนี้หัวไชเท้าทอดนะคะ
<laughs> โอ้โหเตียงแก้วซะด้วยดูสิ
นี่ตกลงนี่เราจะต้องกินแต่หัวไชเท้ากันจริงเหรอเนี่ย
มันก็ดีเหมือนกันนะถ้ากินหัวไชเท้าเยอะๆเข้าไปแล้วอายุไม่เปลี่ยนเหมือนคุณป้าพี่ฝนก็ยอมกินเหมือนกันนะ
ใช่แล้วค่ะหัวไชเท้าที่นี่ผลิตจากสารธรรมชาติล้วนๆ
อ๋อผลิตจากธรรมชาตินี่ไงจำได้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยฝั่งเนี้ยที่เราเจอคุณป้าแล้วโต๊ะกระจายอ่ะ
อ๋อ
นี่ไงโอ้โหบ้านเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ย
คือตอนนั้นเดียนทำงานอยู่นะคะแล้วก็เหนื่อยมากก็เลยบริหารร่างกายหมุนคอดอกแดกดอกแดกอะค่ะ
โอ้วันนี้นี่เรามาบ้านคุณป้าเราจะได้กินหัวไชเท้าดองแถมบรรยากาศดีดีสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
มันก็ดีอะนะพี่ฝนพี่เอกขอพกอย่างอื่นมาด้วยได้ไหม
อะไรเหรอ
ขออย่างอื่นที่ไม่ใช่หัวไชเท้าได้เปล่า
เอาแล้วจะกินอะไรอ่ะ
อ๋อยังมีเหลืออีกอย่างนะคะ
อะไรเหรอ
นอกจากหัวไชเท้าแล้วฉันยังมีผักกาดผักกวางตุ้งนิดหน่อยอยู่หลังบ้านเดี๋ยวไปทำให้กินนะคะ
โอ้คุณป้านี่สุดยอดไปเลยนะคะ
โอ้สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวลืมบอกไป
ว่า
นี่ไงไอดีบ้านหลังใหม่อ่ะ
อ๋อไอดีบ้านของคุณป้าใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะจ้ะทุกคนงั้นเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบุยบุย
บุยบุย อย่าลืมแวะมาเที่ยวบ้านคุณป้าด้วยนะคะ